สวัสดีครับนักเรียนชั้นม.6 ทุกคนวันนี้นักเรียนอยู่กับครูดิวครูรุ่งโรจน์ติดมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์ในเนื้อหาเรื่องสถิติหลังจากที่พวกเราได้ลองศึกษาเกี่ยวกับกระบวนการทางสถิติในเบื้องต้นไม่ว่าจะเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลการวิเคราะห์ข้อมูลและการนำเสนอข้อมูล ในคาบที่ผ่านๆมานักเรียนได้ศึกษาเกี่ยวกับการสร้างตารางแจกแจงความถี่ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการวิเคราะห์ข้อมูลไม่ว่าจะเป็นตารางแจกแจงความถี่ตารางแจกแจงความถี่สะสมตารางแจกแจงความถี่สัมพัทธ์และตารางแจกแจงความถี่สะสมสัมพัทธ์ ซึ่งเนื้อหาทั้งหมดนี้จะถูกนำมาใช้เพื่อการแก้โจทย์ปัญหาที่ครูได้เตรียมกันมา แต่ก่อนหน้าที่เราจะไปแก้ปัญหาเหล่านั้นนักเรียนจะต้องมาทบทวนกันก่อนว่าความถี่ทั้ง4ประเภทที่พวกเราเคยศึกษากันไปเนี่ยพวกเรายังจำกันได้อยู่ไหมว่าหมายถึงอะไร มาลองกันดูนะครับ ความถี่ครับเป็นจำนวนรอยขีดหรือก็คือจำนวนครั้งที่ข้อมูลนั้นๆค่านั้นๆปรากฏว่าเกิดขึ้นกี่ครั้งปรากฏกี่ครั้งเช่นถ้านักเรียนเห็นเลข2จำนวน3ครั้งถูกเขียนไว้แสดงว่าข้อมูลเลข2จะมีความถี่เป็น3ถูกต้องไหมครับ ต่อมาครับความถี่สะสมชื่อบอกอยู่แล้วว่าสะสมแปลว่าต้องนำมารวมกัน ฉะนั้นความถี่สะสมจึงหมายถึงผลรวมของความถี่ของค่านั้นๆหรือความถี่ของข้อมูลในอันตรภาคชั้นนั้นๆนำไปรวมกับความถี่ในค่าที่อยู่ต่ำกว่าหรือข้อมูลที่อยู่ในอันตรภาคชั้นที่อยู่ต่ำกว่านั้นทั้งหมดต้องนำมารวมกันทั้งหมดนะครับถึงจะถือว่าเป็นความถี่สะสม ต่อมาความถี่สัมพัทธ์ เป็นคำที่แสดงให้เห็นถึงอัตราส่วนหรือถ้าให้พูดง่ายๆเป็นผลหารระหว่างความถี่ของค่าจากการสังเกตนั้นหรือความถี่ของข้อมูลในอันตรภาคชั้นนั้นกับผลรวมของความถี่ทั้งหมด แสดงว่าความถี่ของอันตรภาคชั้นนั้นเป็นเศษ ผลรวมของความถี่ทั้งหมดเป็นตัวส่วนนำมาหารกันผลลัพธ์ที่ได้จะกลายเป็นความถี่สัมพัทธ์ของอันตรภาคชั้นนั้น สุดท้ายความถี่สะสมสัมพัทธ์ มีความว่าสัมพัทธ์อีกแล้วนะครับแปลว่าต้องเป็นผลหารของความถี่สะสมของค่าจากการสังเกตนั้นหรือของข้อมูลในอันตรภาคชั้นนั้นกับผลรวมของความถี่ทั้งหมด ซึ่งครูจะไม่ทบทวนนะครับว่าความถี่สะสมคืออะไร เพราะเราเพิ่งได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ ทีนี้ เพื่อเป็นการอุ่นเครื่องให้กับพวกเรา ลองดูซิว่าพวกเราจะตอบคำถามจากตัวอย่างที่ครูได้เตรียมกันมาได้หรือเปล่า มาลองดูกันที่ตัวอย่างแรกนะครับ ตัวอย่างที่1ครับ ผลสำรวจอายุมีหน่วยมาให้ว่าเป็นปีนะครับ ของประชากรที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งจำนวน 200 คน เขาบอกจำนวนความถี่ทั้งหมดมาให้แล้ว แสดงเป็นตารางแจกแจงความถี่ได้ดังนี้ มีตารางมาให้ครบถ้วน และเป็นตารางแจกแจงความถี่เสียด้วย คำถามไม่น่าจะยากนะครับ มาลองดูกันว่าพวกเราจะตอบได้หรือเปล่า ข้อแรกจำนวนประชากรที่มีอายุต่ำกว่า 40 ปีมีกี่คน ข้อ 2 จำนวนประชากรที่มีอายุมากกว่าหรือเท่ากับ 60 ปีมีกี่คน และคำถามสุดท้าย ประชากรส่วนใหญ่มีอายุอยู่ในช่วงใด 3 คำถามนี้ไม่น่ายากใช่ไหมครับ ถือเป็นการทบทวนความรู้เกี่ยวกับตารางแจกแจงความถี่ ถ้าพร้อมแล้วเรามาลองดูคำถามในแต่ละข้อกันนะครับ ข้อแรกจำนวนประชากรที่มีอายุต่ำกว่า 40 ปี นักเรียนต้องเริ่มดูตั้งแต่อันตรภาคชั้นไหนครับ ตั้งแต่ต่ำกว่า 20 ไล่มา 20 ถึง 29 30 ถึง 39 ถูกต้องไหมครับ และชั้นอื่นเราดูไหมครับ ไม่เนาะ เพราะว่าเราสนใจประชากรที่อายุต่ำกว่า 40 ปี ก็คือ 39 ปีลงมา แสดงว่ามี 3 อันตรภาคชั้นด้วยกัน เราก็หาจำนวนประชากรได้จากการนำความถี่ของทั้ง 3 อันตรภาคชั้นมารวมกันนั่นเอง จะได้ออกมาเป็น 35 บวก 12 บวก 47 ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น 94 คนนั่นเอง ข้อแรกสบายนะครับ ข้อที่ 2 ครับ ในทำนองเดียวกันเลยจำนวนประชากรที่มีอายุมากกว่าหรือเท่ากับ 60 ปีมีกี่คน มีคำว่าเท่ากับแสดงว่าต้องเริ่มตั้งแต่ 60 และก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ แสดงว่าเราต้องไปสนใจความถี่ตั้งแต่อันตรภาคชั้น 60 ถึง 69 70 ถึง 79 และ 80 ขึ้นไป ดูว่า 3 อันตรภาคชั้นนี้มีความถี่เป็นอย่างไร แล้วก็นำความถี่ทั้ง 3 อันตรภาคชั้นนี้มารวมกันให้หมด จะได้ผลออกมาเป็น 25 บวก 13 บวก 8 ได้ผลเป็น 46 คนนั่นเอง สุดท้ายครับ ข้อ 3 ประชากรส่วนใหญ่มีอายุอยู่ในช่วงใด อย่างที่เห็นนะครับ ส่วนใหญ่แปลว่ามีจำนวนมาก ก็ลองดูว่าในอันตรภาคชั้นไหนมีความถี่สูงที่สุด ซึ่งจากที่เราดูมามีอันตรภาคชั้น 30 ถึง 39 มีความถี่สูงถึง 47 คน แสดงว่าประชากรส่วนใหญ่จะมีอายุอยู่ในช่วง 30 ถึง 39 ปีนั่นเอง ถือเป็นการอุ่นเครื่องเล็กน้อยนะครับ หลายคนเริ่มร้อนแล้วนะฮะ มาลองดูตัวอย่างถัดมาดีกว่า ไม่รู้ว่าพวกเราจะทำกันได้หรือเปล่า แต่ก็ถือว่าเป็นการทบทวนความรู้กันไปนะครับ มาดูกันที่ตัวอย่าง 2 ครับ จากตารางแจกแจงความถี่สะสมมาและความถี่สะสมของอายุคนในครอบครัวที่ทำการสำรวจเป็นดังนี้ครับ มีตั้งแต่ 10 ถึง 19 ปี 20 ถึง 29 30 ถึง 39 ไปเรื่อยๆ จนถึง 60 ถึง 69 แต่ต่างจากข้อเมื่อกี้ตรงที่ว่าความถี่สะสมยอดเพิ่มขึ้น ยอดเพิ่มขึ้นเห็นไหมครับ ตั้งแต่อายุ 10 ถึง 19 ปีมีความถี่สะสม 2 20 ถึง 29 ปีความถี่สะสมเป็น 17 แต่ถ้านักเรียนเข้าใจความหมายของความถี่สะสม นักเรียนจะสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ได้นะครับ มาลองดูซิ 1. จงหาจำนวนคนในช่วงอายุต่างๆ และ 2. คนกลุ่มนี้มีอายุอยู่ในช่วงใดมากที่สุด เห็น 2 คำถามนี้ทำให้เราสรุปได้แน่นอนว่าสิ่งที่เราต้องหาก่อนคือความถี่นั่นเอง เราต้องรู้ให้ได้เสียก่อนว่าในแต่ละช่วงอายุ มีจำนวนทั้งหมดกี่คนบ้าง แล้วเราถึงจะสามารถตอบ 2 ข้อคำถามนี้ได้ ตั้งสติแล้วไปพร้อมๆกับครูนะครับ การที่เราจะหาความถี่ของแต่ละอันตรภาคชั้นได้ สิ่งที่เราต้องมีก่อนเลยก็คือตารางนั่นเอง ตอนนี้นะครับตารางความถี่สะสมมาเรียบร้อยแล้ว แต่สิ่งที่เราต้องเพิ่มมาเพื่อหาคำตอบในแต่ละข้อก็คือความถี่ ฉะนั้นเราต้องสร้างความถี่เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ เรามาลองดูกันซิว่าเราจะหาความถี่ของแต่ละอันตรภาคชั้นได้หรือเปล่า อันตรภาคชั้นแรกครับ 10 ถึง 19 ปี ความถี่สะสมคือ 2 อย่างที่เราทราบกันดี ความถี่สะสมเป็นผลรวมของความถี่ของข้อมูลในอันตรภาคชั้นนั้น กับความถี่ชั้นที่อยู่ก่อนหน้านี้ทั้งหมด ซึ่งอย่างที่เห็นอันตรภาคชั้น 10 ถึง 19 เป็นอันตรภาคชั้นแรก ไม่มีอันตรภาคชั้นไหนที่อยู่ก่อนหน้านี้เลย หรืออีกความหมายหนึ่งคือไม่มีใครมีอายุน้อยกว่า 10 ปีแน่นอน แสดงว่าในอันตรภาคชั้นนี้ความถี่จะต้องเป็น 2 เท่านั้นตามทันนะครับ ต่อไปครับ อันตรภาคชั้น 20 ถึง 29 ความถี่สะสมเป็น 17 อย่างที่เห็นนะครับ ชั้นที่อยู่ก่อนหน้ามีความถี่สะสมเป็น 2 แสดงว่าจาก 2 ไป 17 ต้องมีการเปลี่ยนแปลงด้วยการเพิ่มขึ้น บางคนอาจจะได้2บวก15 เท่ากับ 17 ใช่แล้วครับ แต่เพื่อความสะดวกเราจะหาสิ่งที่เรียกว่าผลต่างระหว่างอันตรภาคชั้นนั่นเอง เรานำ17 ลบด้วย 2 จะได้ผลลัพธ์เป็น 15 มาดูอันตรภาคชั้นถัดไปนะครับ 30 ถึง 39 ความถี่สะสมคือ 27 ชั้นก่อนหน้าความถี่สะสมเป็น 17 หาผลต่างครับ 27 ลบ 17 เท่ากับ 10 นั่นเอง ชั้นถัดไปครับ 40 ถึง 49 ความถี่สะสม 32 ชั้นก่อนหน้า 27 ผลต่างจะได้ออกมาเป็น 32 ลบ 27 เท่ากับ 5 ถัดมาครับ 50 ถึง 59 ความถี่สะสม 32 ชั้นก่อนหน้าก็ 32 แปลว่าผลต่างก็คือ 32 ลบ 32 เท่ากับ 0 แสดงว่าในอันตรภาคชั้นนี้ไม่มีความถี่เลยนะครับ สุดท้ายอันตรภาคชั้น 60 ถึง 69 ปี ความถี่สะสมอยู่ที่ 35 ในขณะที่ชั้นก่อนหน้าคือ 32 จะได้ผลต่างออกมาเป็น 35 ลบ 32 เท่ากับ 3 เรียบร้อยครับ สิ่งที่เราต้องการหาความถี่ของแต่ละอันตรภาคชั้น เราจะนำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ตอบคำถาม 2 ข้อนั้นกัน ถ้าพร้อมแล้ว ข้อที่ 1 ครับ จงหาจำนวนคนในช่วงอายุต่างๆ ก็เรียบร้อย เราได้ความถี่ของแต่ละอันตรภาคชั้น แปลว่าเราจะได้จำนวนคนในช่วงอายุต่างๆ ดังนี้ ช่วงอายุ 10 ถึง 19 ปีมี 2 คน 20 ถึง 29 ปีมี 15 คน ถัดมา 30 ถึง 39 ปีมี 10 คน 40 ถึง 49 ปี 5 คน 50 ถึง 59 ปี 0 คนก็คือไม่มี สุดท้าย 60 ถึง 69 ปี 3 คน เรียบร้อยนำข้อมูลจากตารางแจกแจงความถี่มาตอบคำถามแล้วนะครับ ต่อไปครับ ข้อ 2 คนกลุ่มนี้มีอายุอยู่ในช่วงใดมากที่สุด อย่างที่เห็นนะครับจำนวนความถี่ที่เกิดขึ้นในอันตรภาคชั้นที่มากที่สุดคือ 20 ถึง 29 ปี ฉะนั้นกลุ่มนี้จะมีจำนวนมากสุดนั่นเอง เรียบร้อย 20 ถึง 29 ปีนะครับ ตัวอย่างสุดท้ายกันเลยดีกว่า ตัวอย่างที่ 3 ตั้งใจดูดีๆนะครับ ถ้าพร้อมแล้วมาครับ ตัวอย่างที่ 3 นะครับ ตารางแจกแจงความถี่สะสมสัมพัทธ์เพิ่มมาให้อีกคำหนึ่งแล้วกัน ความถี่สะสมสัมพัทธ์ของคะแนนวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนจำนวน 200 คน 200 คนอีกแล้วนะครับ แปลว่าเรารู้ความถี่ทั้งหมดแล้วว่ามีผลรวมเป็น 200 ตารางเป็นดังนี้ครับ มีคะแนนตั้งแต่ 45 ถึง 49 50 ถึง 54 55 ถึง 59 เป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆ ตามที่นักเรียนได้เห็นนะครับ ในขณะที่ความถี่สะสมสัมพัทธ์ก็เช่นกัน มีการเพิ่มขึ้นในแต่ละอันตรภาคชั้นไม่ว่าจะเป็น 0.04 0.11 0.22 0.36 แต่เหนือสิ่งอื่นใดเราต้องรู้คำถามก่อนว่าโจทย์เขาอยากให้เราหาอะไร ข้อแรกครับ มีนักเรียนที่ได้คะแนนน้อยกว่า 69.5 คะแนน เป็นจำนวนกี่คน ถือว่าโจทย์ใจดีนะครับ ข้อ 2 ถ้าได้คะแนนตั้งแต่ 80 คะแนนขึ้นไป จะได้ผลการเรียนระดับ 4 หรือก็คือเกรด 4 นั่นแหละเรียกกันง่ายๆ จงหานักเรียนว่าจะมีจำนวนนักเรียนที่ได้ผลการเรียนระดับ 4 เนี่ยเท่าไหร่กี่คน ใจความสำคัญของข้อนี้คือเราต้องหาความถี่ให้ได้เสียก่อน จึงจะตอบคำถามได้นะครับ ซึ่งครูมีแนวคิดที่จะนำเสนอพวกเราทั้งหมด 2 วิธีด้วยกัน แนวคิดแรกครับ จากความถี่สะสมสัมพัทธ์เราค่อยๆตัดออกไปทีละคำ เช่น เราจะตัดสัมพัทธ์ออกให้เหลือเพียงความถี่สะสม หรือก็คือเราจะหาความถี่สะสมของแต่ละอันตรภาคชั้น แล้วค่อยหาความถี่กับอีกหนึ่งวิธี ซึ่งเราเพิ่งทำไปเมื่อสักครู่นี้ แล้วจะมาลองใช้ในวิธีนี้กัน ก็คือตัดคำว่าสะสม หาความถี่สัมพัทธ์ของแต่ละอันตรภาคชั้น แล้วค่อยคำนวณหาความถี่จากความถี่สัมพัทธ์นั่นเอง มาลองดูนะครับ อันตรภาคชั้นแรก 45-49 คะแนน ความถี่สะสมสัมพัทธ์อยู่ที่ 0.04 เช่นเดิมครับ ไม่มีอันตรภาคชั้นไหนที่มีค่าต่ำกว่านี้แล้ว แปลว่า 0.04 ค่านี้จะทำหน้าที่เป็นความถี่สัมพัทธ์ของอันตรภาคชั้นนี้เช่นเดียวกัน อันตรภาคชั้นถัดไปครับ 50-54 คะแนน ความถี่สะสมสัมพัทธ์ 0.11 แน่นอน การที่เราจะหาความถี่สัมพัทธ์ของอันตรภาคชั้นนี้ก็ต้องหาผลต่างนั่นเอง หาผลต่างของ 0.11 กับ 0.04 ได้ออกมาเป็น 0.07 ถัดมาครับ อันตรภาคชั้น 55-59 ความถี่สะสมสัมพัทธ์คือ 0.22 ชั้นก่อนหน้าคือ 0.11 จะได้ผลต่างเป็น 0.22 ลบ 0.11 เท่ากับ 0.11 ชั้นถัดมาครับ 60-64 ความถี่สะสมสัมพัทธ์อยู่ที่ 0.36 ชั้นก่อนหน้าคือ 0.22 ได้ผลลัพธ์เป็น 0.36 ลบ 0.22 เท่ากับ 0.14 ถัดมาครับ อันตรภาคชั้น 65-69 ความถี่สะสมสัมพัทธ์อยู่ที่ 0.51 ชั้นก่อนหน้าคือ 0.36 ได้ผลต่างเป็น 0.15 นั่นเอง ต่อมาครับ อันตรภาคชั้น 70-74 ความถี่สะสมสัมพัทธ์คือ 0.64 ชั้นก่อนหน้าคือ 0.51 จะได้ผลต่างเป็นคิดเลขดูสิครับ ได้ 0.13 ตรงกันไหมครับ ต่อเลยนะครับ อันตรภาคชั้น 75 ถึง 79 ความถี่สะสมสัมพัทธ์คือ 0.76 ชั้นก่อนหน้าคือ 0.64 จะได้ความถี่สัมพัทธ์เป็น 0.12 นั่นเอง ต่อมาครับ อันตรภาคชั้น 80 ถึง 84 ความถี่สะสมสัมพัทธ์อยู่ที่ 0.85 ในขณะที่ชั้นก่อนหน้าคือ 0.76 จะได้ผลต่างเป็น 0.09 อันตรภาคชั้น 85 ถึง 89 ความถี่สะสมสัมพัทธ์คือ 0.95 ชั้นก่อนหน้าคือ 0.85 ลบเลขได้สบายเลยนะครับ 0.95 ลบ 0.85 ได้ 0.10 หรือ 0.1 ก็ได้นะครับ สุดท้าย อันตรภาคชั้น 90 ถึง 94 ความถี่สะสมสัมพัทธ์คือ 1 ชั้นก่อนหน้าคือ 0.95 จะได้ผลต่างเป็น 1 ลบด้วย 0.95 เท่ากับ 0.05 ได้ความถี่สัมพัทธ์ของแต่ละอันตรภาคชั้นมาแล้ว ทีนี้แหละครับ จากความถี่สัมพัทธ์มาเป็นความถี่ ยังจำความสัมพันธ์ของความถี่สัมพัทธ์ได้อยู่หรือเปล่าครับ ว่าความถี่สัมพัทธ์นั้นคืออัตราส่วนหรือผลหารของความถี่ของอันตรภาคชั้นนั้น ซึ่งครูสมมุติว่าเป็นชั้นที่ n หารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมด ถึงจะได้เป็นความถี่สัมพัทธ์ของแต่ละอันตรภาคชั้นมา ฉะนั้นถ้าเราอยากจะได้ความถี่ของอันตรภาคชั้นไหน นักเรียนทำอย่างไรครับ เห็นเศษส่วนไหมครับ ตัวส่วนจริงๆแล้วมันคือตัวหาร นักเรียนสามารถย้ายจากหารขึ้นไปคูณอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ แต่ถ้าให้พูดในทางคณิตศาสตร์ เราจะดำเนินการคูณด้วย จำนวนข้อมูลทั้งหมดทั้งสองข้างของสมการ เพื่อกำจัดตัวส่วนทางฝั่งขวาออกไป พอจำนวนข้อมูลทั้งหมดถูกคูณเพิ่ม สิ่งที่จะเหลืออยู่ทางฝั่งขวาจะเหลือแค่ความถี่ของอันตรภาคชั้น เหลือไว้อยู่เพียงค่าเดียว ในขณะที่ฝั่งซ้ายก็จะกลายเป็นผลคูณของจำนวนข้อมูลทั้งหมดกับ ความถี่สัมพัทธ์ของอันตรภาคชั้นนั้น นี่คือความสัมพันธ์ไม่ใช่สูตรนะครับ ขอแค่เราเข้าใจความสัมพันธ์ของความถี่สัมพัทธ์ได้ เราก็จะได้ความสัมพันธ์ที่ต่อเนื่องกันมา ฉะนั้นเราจะใช้ความสัมพันธ์นี้ในการตอบความถี่ของแต่ละอันตรภาคชั้น อันตรภาคชั้น 45-49 ความถี่สัมพัทธ์ 0.04 แล้วจำนวนข้อมูลล่ะ โจทย์บอกมาแล้วนี่ครับว่า 200 คน แสดงว่าเรานำ 0.04 ไปคูณกับ 200 จะได้ความถี่ออกมาเป็น 8 นั่นเอง แสดงว่ามีคนที่ได้คะแนน 45-49 คะแนนอยู่ 8 คน ถัดมา 50-54 คะแนน ความถี่สัมพัทธ์ 0.07 ก็คูณด้วย 200 เข้าไปได้ผลออกมาเป็น 14 ถัดมาครับ 55-59 คะแนน ความถี่สัมพัทธ์ 0.11 ก็นำ 0.11 ไปคูณ 200 ได้ 22 นั่นเองนะครับ ถัดมา 60-64 คะแนน ความถี่สัมพัทธ์ 0.14 ก็นำ 0.14 คูณกับ 200 ได้ 28 65-69 คะแนน ความถี่สัมพัทธ์ 15 0.15 นะครับ คูณด้วย 200 จะได้เป็น 0.15 คูณ 200 เท่ากับ 30 ต่อไปครับ 70-74 คะแนน ความถี่สัมพัทธ์ 0.13 จะได้ความถี่เป็น 0.13 คูณ 200 ได้ 26 75-79 คะแนนครับ ความถี่สัมพัทธ์อยู่ที่ 0.12 จะได้ความถี่เป็น 0.12 คูณ 200 ได้ 24 ถัดมาครับ 80-84 คะแนน ความถี่สัมพัทธ์ 0.09 ก็นำ 0.09 ไปคูณ 200 ได้ 18 ต่อมา 85-89 คะแนน ความถี่สัมพัทธ์ 0.10 ความถี่จะได้เท่ากับ 0.10 คูณ 200 ได้ 20 สุดท้าย 90 ถึง 94 คะแนน ความถี่สัมพัทธ์คือ 0.05 จะได้ความถี่เป็น 0.05 คูณ 200 เท่ากับ 10 เรียบร้อยนะครับ ความถี่ของแต่ละอันตรภาคชั้นเราได้มาเป็นที่เรียบร้อย เราจะนำข้อมูลนี้ไปใช้ตอบคำถามกัน ถ้าเช่นนั้นครูขออนุญาตขยับตารางออกมาให้เหลือแค่อันตรภาคชั้น แต่ละอันตรภาคชั้นกับความถี่ แล้วเราจะใช้ตอบคำถามข้อต่อไปกันครับ มีนักเรียนที่ได้คะแนนน้อยกว่า 69.5 คะแนนเป็นจำนวนกี่คน ถ้าเราสังเกตดูจะเห็นว่าในแต่ละอันตรภาคชั้นเป็นจำนวนเต็มทั้งหมด แสดงว่าคะแนนที่น้อยกว่า 69.5 คะแนน จะเริ่มตั้งแต่ 69 68 67 ลงไปเรื่อยๆ จนถึงต่ำสุดในตารางนี้คือ 45 แปลว่าเราจะสนใจความถี่ตั้งแต่อันตรภาคชั้น 45 ถึง 49 50 ถึง 54 55 ถึง 59 60 ถึง 64 และ 65 ถึง 69 นั่นคือ 5 อันตรภาคชั้นนั่นเอง มีกี่คนครับ ก็นำความถี่ของทั้ง 5 อันตรภาคชั้นมารวมกันให้หมด กลายเป็น 8 บวก 14 บวก 22 บวก 28 บวก 30 ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น 102 คน อีกคำถามหนึ่งนะครับ ถ้าได้คะแนนตั้งแต่ 80 คะแนนขึ้นไป จะได้ผลการเรียนเป็น 4 จงหาจำนวนนักเรียนที่ได้เกรด 4 นั่นแหละอะอยากรู้กันก็หาเลยครับ ตั้งแต่ 80 คะแนน แปลว่านับรวม 80 ได้ไหมครับ รวม ฉะนั้นเราก็เริ่มตั้งแต่ 80 81 82 ไล่ไปเรื่อยๆ จนถึงสูงสุดของตารางนี้คือ 94 ฉะนั้นเราก็เห็นมีแค่ 3 อันตรภาคชั้นถูกไหมครับ ตั้งแต่ 80 ถึง 84 85 ถึง 89 90 ถึง 94 เราก็นำความถี่ของทั้ง 3 อันตรภาคชั้นนี้มารวมกัน จะได้ผลออกมาเป็น 18 บวก 20 บวก 10 ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น 48 เรียบร้อยนะครับ ทั้ง 3 ตัวอย่างเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาตารางแจกแจงความถี่ หวังว่าจะเป็นการทบทวนความรู้ของพวกเราเกี่ยวกับเรื่องการแจกแจงความถี่ของข้อมูลนะครับ ทีนี้ในครั้งถัดไปเราจะมาลองดูวิธีการแจกแจงความถี่ของข้อมูล โดยการใช้กราฟกัน มาลองดูว่าการใช้กราฟเพื่อแจกแจงความถี่ของข้อมูลจะเป็นอย่างไร ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน